สวัสดีครับ สมาชิกเพจเฮียยุทธ The Search เทรดทอง สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้ผมมีคอร์สพิเศษในการฝึกฝนเรียนรู้ร่วมกันนะครับ มีงานสัมมนาร่วมกันครับ อย่าลืมทักไปที่แอดมินนะครับ วันที่วันศุกร์ที่ สิบห้า และวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับ ลงทะเบียนด่วนนะครับ มีสัมมนาร่วมกันเนาะ ถ้าใครสนใจก็ทักไปที่แอดมินนะครับ เมื่อวานนี้เป็นอย่างไรบ้างสมาชิกทุกท่าน อ่า ราคาตอนเช้าเปิดแก็บนะครับ แล้วถีบตัวขึ้นมารุนแรงเนาะ ไปทำไฮได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญ แล้วอยู่ๆก็หยุดอยู่แค่นั้นครับ ทั้งวันก็เกิดการซึมลงมาเรื่อยๆครับ หลังจากที่ช่วงเอเชียเนาะ ดันราคาขึ้นไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ ฝั่งยุโรปก็ค่อยๆทยอยขายครับ ทำให้ราคาซึมลงเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าสู่ตลาดอเมริกา ก็มีแรงขายเข้ามานะครับ ทำให้ราคาซึมลงไปจนถึงราคาต่ำสุด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญเลยนะครับ ตรงนี้เมื่อวานนี้ก็เป็นอย่างไรกันนะฮะ สนุกสนานไหมครับ เป็นแนวโน้มง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถเลือก เราสามารถเลือกที่จะ action ในฝั่งที่ถูกต้อง เช่น ฝั่งที่จะต้องซื้อเราก็เลือกซื้อ ถ้าฝั่งที่จะต้องขายนะ เวลานี้ต้องขายเราเลือกที่จะขาย เราอยู่ถูกฝั่ง เราอยู่ถูกฝั่ง ก็จะทำให้พอร์ตการลงทุนของเราเบ่งบานสวยงามนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญนะครับ การเล่นรอบทำกำไรกับตลาดนะครับ มันจะเลือกฝั่งให้เรา เราจะอยู่ถูกฝั่งครับ เมื่อไหร่ที่ต้องซื้อเราก็จะอยู่ฝั่งซื้อ เมื่อไหร่ที่ต้องขายเราก็จะอยู่ฝั่งขาย เราจะไม่อยู่ผิดฝั่ง แล้วเราก็ไม่เกิดความเครียดขึ้น บางท่านนะครับ เวลาราคาขึ้นก็ไปไล่ซื้อต่อ เพราะหวังว่ามันจะไปต่อ ก็กลายเป็นติดดอยไป บางท่านนะครับ ราคาร่วงลงมา อ๋อ บางท่านเวลาราคาขึ้นใช่ไหมครับ ราคาขึ้นไปก็ไปไล่ขาย พอคิดว่าราคาขึ้นมาสูงแล้ว ก็กลายเป็นพอร์ตที่ขายก็จะติดดอยไป ส่วนราคาที่เวลามันร่วงลงมา ลงมาต่ำๆ บางท่านก็ไปไล่ซื้อ แล้วก็ติดเหวไป เพราะราคามันก็ไม่ ไม่ ไม่ลงไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราต้องอยู่ให้ถูกฝั่ง เราต้องเลือกให้ถูกทางนะ แล้วพอร์ตของเราจะไม่เกิดความเสียหายขึ้น มันคือการเล่นรอบกับตลาดนั่นเอง เราต้องเข้ารอบให้มันถูกนะครับ รถไฟกำลังจะออกจาก ป้ายรถเมล์หรือป้ายรถสถานีรถไฟเราก็ต้องขึ้นให้ทันรถไฟนะครับ ถ้าเราไปขึ้นขบวนส- สถานีกลางทางบางทีเนี่ยมันก็ไม่จอดรับ หรือมันก็จะเลยไปเลยอะไรอย่างนี้มีทั้งรถด่วนแล้วมันจะเสียเวลานาน ดังนั้นเราต้องเลือกให้ถูกจุดนะ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับ ลองลองพิจารณาดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเช่นนั้นไหม เพราะว่าเราเลือกผิดในการที่เปิดสถานะ action นั่นเองนะครับ พอเราเลือกผิด พอร์ตของเราก็เลยเกิดความเสียหายขึ้น ทุกครั้งที่เกิดความเสียหาย ก็มาจากการที่เราเลือกผิดฝั่งนี้แหละนะครับ ใครคิดว่าเจอสิ่งนี้บ่อยๆ กด ห้า มาหนึ่งตัวครับ ใครคิดว่าไม่เคยเจอกับชีวิตเลยก็กด ศูนย์ ครับ นะครับ และส่วนมากการที่เราเกิดความเสียหายกับพอร์ตการลงทุน ก็มาจากการที่เรายืนผิดแถบนี่แหละครับ นะครับ มาจากเรื่องเดียวเลยครับ ถ้าเราเปิดสถานะถูกทาง มันจะไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นกับเราเลยนะครับ และทุกครั้งที่มันผิดทางก็คือเราเลือกผิดนั่นเองนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยการเลือกซื้อหรือเลือกขายมันก็มีวิธีในการเลือกนะครับ ซึ่งเราต้องฝึกฝนเรียนรู้เนาะ แล้วมันก็จะเป็นคอร์สสัมมนาในเล่นรอบทำกำไร KTS ในครั้งนี้นะครับ ก็ทุกท่านที่สนใจก็ทักไปที่แอดมินนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนร่วมกันนะครับ ไปต่อเลยนะครับ นี่เลยรายละเอียดอยู่ที่เพจด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง แนวโน้มราคาทองคำเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นไหมจากการที่บอกไว้เมื่อวานนี้นะครับ ขอไลค์ ขอหัวใจ แล้วก็ขอแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ สังเกตว่าเมื่อวานนี้ครับ ราคาขึ้นไป หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ลงมา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงขยับตัวขึ้นลง ยี่สิบ เหรียญนะครับ สังเกตกราฟรายวันครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ rsi ก็ไม่ไปไหนเลย แท่งเทียนก็ไม่บอกถึงแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงใดๆ นี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าในจุดที่เราคิดว่ามันเยอะ มันมาก มันรุนแรง ถามบอกว่าเราใช้ time frame อะไรในการมองนะครับ เราใช้ time frame อะไรในการมองครับ เราใช้รายนาทีมอง ใช่ไหม ถ้าใช่ก็ไม่ผิดครับที่ว่าราคาขยับ ยี่สิบ เหรียญมันจะเยอะนะครับ สำหรับรายนาทีมันมากมายมหาศาลจริงๆครับ หรือว่าท่านใช้ราย ห้า นาทีในการมอง ก็ไม่แปลกครับ เพราะ ยี่สิบ เหรียญสำหรับ ห้า นาทีมันก็เยอะจริงๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าลองดูด้วยราย day ท่านจะเห็นว่ากราฟราย day ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อยเลยเห็นไหมครับ เมื่อวานนี้มีแค่หางสั้นๆตรงนั้นเองนะครับ มีแค่หางสั้นๆเป็นโดจิสีแดงบอกให้รู้ว่าตลาด <coughs> ยังคง sideway อยู่นะ ตลาดยังคง sideway อยู่ครับ ยังไม่สามารถเบรกออกจากกรอบแนวโน้มได้นะครับ ตลาดยังเบรกออกจากกรอบแนวโน้มไม่ได้ กรอบแนวโน้มที่ว่าคืออะไร ก็คือสิ่งนี้ครับ สักครู่นะฮะ กรอบแนวโน้มที่ว่าก็คือสิ่งนี้ เส้นนี้เลย ลากไปเลยครับ พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ลากผ่าน พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เหรียญตรงนี้นะครับ เราก็จะได้กรอบแนวโน้มตัวนี้ออกมา มันก็คือแนวรับนี้เองนะครับ มันก็คือเส้นแนวรับซึ่งตรงนี้เนี่ย ราคาทองคำอยู่ตรงนี้มานานมากแล้วนะครับ อยู่มานานจนอยากจะถามว่าเมื่อไหร่จะไปจากตรงนี้สักที <laughs> เพราะว่าเป็นการ sideway ที่เดือนหนึ่งแล้วนะ ราคาทองคำ sideway อยู่ร้อยเหรียญตรงนี้มาเดือนหนึ่งแล้วไม่เลือกทางใดๆนะครับ ระหว่าง หนึ่งพันแปดร้อย กับ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย มันอยู่ตรงนี้มามาเดือนหนึ่งแล้วนะครับ อยากจะถามเขาจังเลยเขาเบื่อแล้วหรือยังเนาะ <laughs> อ่าแล้วแนวต้านอยู่ตรงไหนครับ เราก็จะเห็นว่าแนวต้านเราก็ลากเลยจากไฮเนาะ นี่ก็คือแนวต้านนะครับ ในตอนนี้เลยนะครับ เห็นภาพไหมครับ สมาชิกทุกท่าน นี่คือแนวรับแนวต้านของทองคำตอนนี้ที่กำลังทำอยู่นะครับ มันอยู่ในสามเหลี่ยมนะครับ แล้วหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ราคาก็อยู่ในช่วงตรงนี้เลยเนี่ยครับ เราจะเห็นว่านี่คือราคาทองคำในหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ อยู่ในโซนนี้เลยครับ เห็นภาพไหมครับ ไซด์เวย์ ไม่เลือกทิศทางไม่ไปไหนทั้งสิ้น rsi ก็บอกสิ่งนี้มานะครับ ดังนั้นตอนนี้แนวต้านก็อยู่ที่ high ที่เส้นแนวต้านครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ แนวรับก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ทวนๆครับนะหรือเราจะเอา high เอา low ตรงนี้เป็นเกณฑ์ก็ได้นะครับเนี่ยครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญเนาะอ่าเราก็เอาจุดนี้เลยนะครับ จาก high กับ low ที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ เป็นแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญเป็นแนวรับ นี่ก็คือแนวรับแนวต้านของราคาในตอนนี้ ทะลุ high ขึ้นต่อ หลุด low ลงต่อ เห็นไหมครับ ก็ยังเป็นแนวโน้มเดิมกับเมื่อวานนี้ เพราะว่าราคาไม่ได้ไปไหนเลย สมาชิกทุกท่านเข้าใจจุดนี้นะ ราคาไม่ได้ไปไหนเลยครับ ยังคงอยู่ในแนวโน้มเพื่อรอการเลือกทางอยู่นะครับ ทะลุบนก็ขึ้น ทะลุล่างก็ลง อ่า ใครเข้าใจจุดนี้กด ห้า มาคนละหนึ่งตัวครับ ไม่เข้าใจกดศูนย์ มันจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องรอครับ จริงๆแล้วนี่คือสิ่งที่เราต้องรอนะครับ แล้วราคาก็เคลื่อนตัวอยู่ในเส้นสีฟ้าบนล่างคู่นี้นะครับ เส้นสีฟ้าบนล่างคู่นี้นะครับ ซึ่ง เจ้าเส้นสีฟ้าบนล่างคู่นี้ มันก็รอการพิสูจน์อยู่ว่า จะขึ้นหรือจะลงล่ะ ทองคำจ๋า จะขึ้นหรือจะลงล่ะ ทองคำจ๋า เพราะ rsi ก็อยู่ตรงกลางเนาะ ดังนั้นตรงจุดนี้ เดี๋ยวเราไปดูที่ time frame ที่เล็กลงไปกว่านี้นิดนึงนะครับ ว่าราย สี่ ชั่วโมงว่าไง ราย day บอกว่ายังคงอยู่ในแนวโน้ม ราย สี่ ชั่วโมงบอกกับเราว่า ว่าแบบนี้ครับ พอเปลี่ยน time frame มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะ ที่จะสามารถกำหนดแนวโน้มให้เกิดขึ้นได้นะครับ สามารถกำหนดแนวโน้มให้เกิดขึ้นได้ สิ่งนั้นเนี่ยเราเลยต้องมาคอยสังเกตกับมันนะครับ เราเลยต้องสังเกตกับมันว่า เอ๊ะ มันมีอะไรล่ะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในราย สี่ ชั่วโมงไหม แน่นอนครับ เราก็ต้องลากตี trendline ไปเลยนะครับ ตี trendline ไปเลยครับ นี่ นี่คือ trendline ครับ อ่า ให้เป็นสี ให้เป็นสีแดงนะครับ และด้านล่างครับ ด้านล่างเราก็ตีไปเลยครับ นี่คือด้านล่างครับ เราจะเห็นว่าในกรอบ ในกรอบการเคลื่อนตัวสีฟ้าเนี่ยครับ สามเหลี่ยมสีฟ้าเนี่ย มันมีกรอบสีแดงอยู่ด้วยเห็นไหมครับ มันมีการไซด์เวย์ในกรอบสีแดงอยู่ในกรอบสีฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราตีเมื่อสักครู่ครับ สีแดงคือเราตีมาจากลาย สี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนสีฟ้าก็คือกรอบของลาย day ล่าสุดเนาะ ตรงนี้นะครับ ทุกท่านเข้าใจเนาะ ทุกท่านเข้าใจนะครับ เราก็เลยเห็นว่าทองคำยังคงถูกบีบด้วยกรอบการไซด์เวย์สามเหลี่ยมสีแดง และหากเบรกออกไปได้ก็ไปเจอสีฟ้า เบรกสีฟ้าได้จึงจะเลือกทิศทางอีกทีนึง ก็ง่ายๆเท่านี้เลย เมื่อมันอยู่อย่างนี้ เราก็ได้ทุกอย่างออกมาเรียบร้อย เราก็ได้ทุกอย่างออกมาเรียบร้อยครับ ทุกอย่างนั้นคืออะไร อ่ะเราลงไปดูนิดนึงครับที่รายชั่วโมง มี high มี low อะไรให้เรามาใช้บ้างไหม มี high จุด high จุด low อะไรให้เรานำมาใช้ได้บ้างครับ เราจะได้แนวรับแนวต้านจากไหนบ้าง แน่นอนครับ แนวต้านแรกก็จะอยู่ที่นี่เลยครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญเป็นแนวต้านแรกนะครับ แนวต้านที่สองอยู่ที่นี่เลยครับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญตรงนี้นะครับ เป็นแนวต้านที่สอง เราได้แนวต้านมาสองแนวเนาะ แล้วก็แนวต้านที่สามก็ไปอยู่ที่ high เลยครับ high อยู่ตรงไหน high อยู่ตรงนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ สามแนวครับ นี่เป็นกรอบใกล้ๆนะครับ สั้นๆ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย แนวรับอยู่ตรงไหน แนวรับแรกก็อยู่ตรงนี้เลยครับ อ่า พอเราได้แนวต้านเสร็จ เราก็จะได้ว่าแนวรับ แนวรับที่เกิดขึ้นคืออะไรบ้าง จะได้ตามนี้ครับ แนวรับแรก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญครับ โลล่าสุด เมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็อันที่สองอยู่ที่ไหน หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ก็จะใกล้เกินไปเนาะ ถ้าหลุด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ก็ไม่น่าจะเอาอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ด้วย ดังนั้นกรอบต่อไปก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญตรงนี้นะ อ่า แล้วอีกกรอบหนึ่งอยู่ตรงไหนดี อีกกรอบหนึ่งอยู่ที่นี่ครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เหรียญตรงนี้ครับ นะครับ สิบสาม ก็สวย เก้า ก็สวยนะครับ สวยไปหมดเลย แนวรับแนวต้านเต็มไปหมด <laughs> แนวรับแนวต้านมันเต็มไปหมด อ่ะ ทีนี้เรามาเขียนครับ เรามาเขียนไปด้วยกันครับ เอาระยะใกล้นะครับ ระยะใกล้เนาะ เอาระยะใกล้ก่อนนะ ก็จะได้ว่าอย่างนี้ครับ แนวต้านอยู่ที่ อ่า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ สีเหลืองเนาะ แนวต้านก็จะเป็นสีเหลือง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ แนวต้านแรก เนาะที่เราขีดกันไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ที่รายชั่วโมงใช่ไหมครับ แนวต้านที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด แนวต้านที่สาม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด สามแนวต้านครับ เขียนกันเข้ามาตอบกันเข้ามาที่ใต้เพจด้วยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ สามแนวต้าน เป็นแนวต้านระยะใกล้ๆนะครับ ระยะใกล้ๆนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ว่ามันเป็นระยะใกล้นะครับ ไม่ใช่ระยะไกล ดังนั้นเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็แนว แนวรับก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับ แนวรับแรก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ แนวรับที่สอง เท่าไหร่นะครับ ลืม หนึ่งพันแปดร้อยสิบ แล้วกันนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ แล้วก็ไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เนาะ ก็ตีซะว่า หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญนะครับ อ่า มันก็คือเส้นเทรนสีฟ้านี่แหละ เจ้า หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็แนวรับสุดท้ายในช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญนะครับ เนาะ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญครับ สามแนวรับ สามแนวต้านตามนี้เลย ทุกๆท่าน อ่า ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ที่เราเรียนรู้กันมาเกือบสองเดือนนะครับ ที่ผ่านมาเราก็จะใช้จุด High จุด Low แล้วก็เส้นเทรนในการหาแนวรับแนวต้านนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าแนวรับแนวต้านที่เราหาได้เนี่ยค่อนข้างมีความศักดิ์สิทธิ์เนาะ ค่อนข้างมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใครเห็นด้วยกดห้ามาคนละสองตัวครับ ใครเห็นด้วยกดห้ามาคนละสองตัวครับ ทีนี้เราก็มาอ่านกันนิดนึงเนาะ พอตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มาอ่านกันนิดนึงว่า เอ๊ะ แล้วมันกำลังเกิดอะไรขึ้นนะครับ จากเจ้า rsi บอกอะไรกับเราบ้างนะครับ เราก็มาดูกันว่า rsi บอกอะไรกับเราบ้าง rsi ราย day ไม่ได้บอกอะไรนะครับ ราย day บอกว่า sideway เนาะ ราย day บอกกับเราว่า sideway นะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ที่ สี่สิบสี่ จุด ปวนเปลี่ยนข้ามไปข้ามมาที่ ห้าสิบ จุดนะครับ rsi ราย day บอกว่าอยู่ที่ สี่สิบ จุดยัง sideway อยู่ ราย สี่ ชั่วโมง ยังคงข้ามไปข้ามมาที่เส้น ห้าสิบ นะครับ เส้น ห้าสิบ อยู่ตรงไหนเราขีดไว้เลยก็ได้นะครับ นี่ นี่คือเส้น ห้าสิบ นะครับ เราจะเห็นว่า rsi เนี่ยมันข้ามไปข้ามมาระหว่างเส้น ห้าสิบ ตรงนี้อยู่นะครับ ดังนั้นราย สี่ ชั่วโมงก็บอกว่ายังไม่มีอะไรครับ ยังไม่มี overbought ยังไม่มี oversold เคลื่อนตัวอยู่ตรงกลางแนวโน้มบอกให้รู้ว่าราย สี่ ชั่วโมงก็ยัง sideway นั่นก็คือมันอยู่ในสามเหลี่ยมที่เราเห็นนั่นเองนะครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเราลงไปที่ time frame ที่เล็กกว่านี้ดู เล็กกว่านี้มันบอกอะไรไหม time frame ใหญ่ไม่บอกอะไรเลยนะครับ ช่วงนี้เมื่อวานนี้วันจันทร์ time frame ใหญ่ไม่บอกอะไรเลยนะ ราย หนึ่ง ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้างครับ มีไหม มีสิ หนึ่ง ชั่วโมงมันบอกนะครับ บอกว่า ตรงนี้ครับ หนึ่ง ชั่วโมง เกิด Divergence ขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ครับ เกิด Divergence หนึ่งบวกสอง ให้สัญญาณ sell มานะครับ เมื่อวานนี้มีใครเห็นบ้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญ Time Frame ราย หนึ่ง ชั่วโมงให้สัญญาณ sell มานะครับ เกิด Divergence ขึ้น แล้วก็เกิด หนึ่งบวกสอง ขึ้นนะครับ ราคาย่อตัวลงมาเกิด over หรือยัง ยังไม่เกิดนะครับ ลงมาที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ยังไม่เกิด over แล้วมีการเด้งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถคาดเดาแนวโน้มได้ว่า ได้ว่าอะไรครับ ได้ว่ามันยังไม่ over ใช่ไหม ในเมื่อมันยังไม่ over เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน เดี๋ยวเราค่อยมาคาดเดาแนวโน้มต่อนะครับ ไปดูที่ราย สิบห้า นาทีครับ เกิดสัญญาณขายขึ้นที่ราย สิบห้า นาทีไหม เกิดนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่าเกิด Divergence ขึ้นที่ราย สิบห้า นาทีนะครับ ด้วยเช่นกันนะ อ่า ไอ ราคายกตัวขึ้น rsi ไม่ยกนะครับ พอไม่ยกเสร็จแล้ว พอไม่ยกเสร็จแล้วมันก็เกิดข้อสองขึ้นนะครับ เกิดข้อสองขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็เกิดสัญญาณขาย หนึ่งบวกสอง ขึ้นนะครับ พอเกิดสัญญาณขาย หนึ่งบวกสอง ขึ้นก็เลยให้ขายลงมานะ แล้วขายลงมาเกิด over ขึ้นครับ ราย สิบห้า นาทีบอกว่า ให้ขายลงมาจาก หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญตรงนี้นะครับ อ่า เห็นภาพเนาะ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญตรงนี้ ให้สัญญาณขายลงมา แล้วก็ลงมาทำ low ไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ตรงนี้นะครับ แล้วมีการ rebound ขึ้นนะครับ rebound ขึ้น ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ กำลัง rebound ขึ้นมาเกิด over แล้วนะครับ เกิด over แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยสามารถคาดเดาแนวโน้มได้ว่า การลงครั้งนี้ครับ ลงมา ปึ้งตรงนี้ครับ แล้วมีการเด้งขึ้นนะครับ เด้งขึ้น นะครับ จบเมื่อไหร่ก็จะลงต่อครับ จบเมื่อไหร่จะลงต่อนะครับ นี่คือแนวโน้มครับ เพราะว่าสัญญาณการ rebound ด้วย rsi ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ มาเกิน ห้าสิบ นะครับ แต่ยังไม่เกิด over เนาะ แล้วก็เริ่มเริ่มมีการย่อตัวลงแล้วนะครับ ราย สิบห้า นาทีบอกแบบนี้ รายชั่วโมงบอกว่าไงครับ รายชั่วโมงสนับสนุนนะครับ รายชั่วโมงสนับสนุนว่าราคาเด้งขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเด้งจบเมื่อไหร่ก็จะลงต่อนะ จะลงต่อนะครับ เพราะนั้นตรงนี้นี่คือแนวโน้มของวันนี้ของราคาทองคำจาก rsi ครับ มีใครพออ่านแบบนี้ได้บ้างไหม มีใครเรียนรู้ที่จะอ่านแบบนี้ได้บ้างไหม นะครับ มันเด้งขึ้นเพื่อที่จะลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังครับว่าหากหลุด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ราคาจะลงต่อนะครับ หากหลุด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ราคาก็จะลงต่อนะ ระวังจุดนี้ด้วยนะครับ สมาชิกทุกท่าน แต่ตอนนี้กำลังกำลังเด้งขึ้นเพื่อที่จะหาจุดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้นะครับ เราก็เลยต้องรอดูว่าไอ้จุดตรงนี้มันจะเป็นอย่างไรเนาะ <laughs> นะครับ การเด้งขึ้นมาครั้งนี้เนี่ยครับ จะเด้งขึ้นได้เท่าไหร่ ขึ้นได้ เด้งได้แค่ไหน ตรงนี้เราสามารถหาได้จาก fibonacci ใช่ไหมครับ สมาชิกทุกท่าน จากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเรา เราสามารถหาเป้าหมายการ rebound ขึ้นครั้งนี้ได้จาก fibonacci number อ่า สมาชิกสามารถหาได้ไหมครับ จุด A เราได้ว่าเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด จุด B เราได้ว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ส่วนต่าง ยี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับ ส่วนต่าง ยี่สิบเอ็ด เหรียญ หาการ rebound ขึ้น เราก็หา Fibo R เนาะ ใช่ไหมครับ ใช่ เราก็หา Fibo R ออกมาเลยครับว่า Fibo R สอง จุดของการ rebound ขึ้นนะครับ Fibo Retracement สอง จุดนะครับ ส่วนต่างได้ ยี่สิบเอ็ด เหรียญ Fibo Retracement สอง จุดที่ สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบ แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เท่าไหร่มั้งครับ ตอบกันเข้ามาเลยครับสมาชิก นี่คือจุดที่มันจะ rebound ได้นะครับ สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบ แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ จุดเนี้ย ไอ้เจ้าจุดเนี้ย จุด Z ตัวนี้ให้เป็นจุด Z เลยครับ เพื่อความ เพื่อความอลังการนะครับ เพื่อความอลังการเราให้เขาเป็นจุด Z จุด Z จุดนี้จะ rebound ได้เท่าไหร่ครับ ตอบกันเข้ามาครับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เท่าไหร่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ นะครับนั่นก็คือการ rebound ขึ้นมาจุด Z ครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ rebound จบนะครับ แล้วสามารถย่อตัวหลุด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญไปได้ ก็แปลว่าก็จะลงต่อแล้วนะครับ ตรงนี้จึงต้องรอดูด้วยนะครับ สมาชิกตอบเข้ามาแล้วนะครับว่า สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตรงนี้สมาชิกลองไปหากันดูเลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด เนาะ ห้าสิบ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันสามารถ rebound ได้ที่จุด Z เนี่ยได้ประมาณ สาม สาม ตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะ rebound ขึ้นมาได้ประมาณ สาม ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดจบเมื่อไหร่ก็จะหลุด หลุด low ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ และทำ lower low ลงไปนะครับ ดังนั้นในวันนี้จึงต้องมารอดูว่าราคาทองคำจะ rebound ขึ้นมาได้แค่ไหนได้เท่าไหร่ โดยมีแนวต้าน สาม จุดนี้ครับ เป็นแนวต้านตอนนี้ที่รอการทดสอบอยู่นะครับ รอการทดสอบอยู่ในเวลานี้เนาะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ใจจดใจจ่อกันสักเล็กน้อยนะครับ จะถึงตรงไหนไม่รู้แหละนะครับ แต่ถ้าเกิดมันหลุด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญเมื่อไหร่เนี่ย ก็คือลงต่อเลยนะ เข้าใจด้วยนะครับ เนี่ยครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญตรงนี้นะครับ หลุดเมื่อไหร่ลงต่อเลยนะครับ ทุกท่านเข้าใจจุดนี้นะ หลุดเมื่อไหร่คือลงต่อเลยนะครับ โอเคนะ โอเคนะ วันนี้แนวโน้มก็ตามนี้เลยครับ เราต้องรอดูไปแล้วถ้าลงจะลงไปไหน ลงไปแนวรับก็อย่างที่บอกครับ สาม จุดนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้า นะครับ แนวรับ สาม จุดนี้นะ และแนวต้านก็อยู่ที่ สาม จุดนี้นะครับ เข้าใจนะครับทุกท่าน ใครเข้าใจกด ห้า มาคนละ ห้า ตัวครับ ไม่เข้าใจกด ศูนย์ วันนี้ก็จบแนวโน้มแต่เพียงเท่านี้ครับ แนวโน้มตอนนี้คือการเด้งขึ้นนะครับ ลงมาทำโล หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ กำลัง rebound ขึ้นนะครับ ทดสอบแนวต้าน สาม จุดเนาะ จุดไหนเอาอยู่ราคาก็จะจบการ rebound แล้วย่อลงต่อนะครับ หลุด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เมื่อไหร่ยืนยันการลง แล้วการลงนั้นก็จะลงไปทดสอบแนวรับ สาม จุดนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญนะครับ หรืออาจจะต่ำกว่านะครับ หรืออาจจะมีอะไรที่มอมากกว่า ตรงนี้เราก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆนะครับ ใครเข้าใจกด ห้า มาคนละ ห้า ตัวครับ ไม่เข้าใจกด ศูนย์ <laughs> อย่าลืมนะครับว่า เราต้องยืนให้ถูกฝั่งนะครับ เราต้องยืนให้ถูกฝั่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายืนถูกฝั่ง เรายืนถูกแนวโน้มนะ พอร์ตการลงทุนของเราก็จะมีแต่ความสวยงามนะครับ แต่ถ้าเรายืนผิดฝั่ง เรายืนผิดแนวโน้ม พอร์ตการลงทุนของเราก็จะมีแต่ความหม่นหมอง เศร้าหมองมาให้เรานะ ตรงนี้จึงต้องฝึกฝนนะครับ ไปด้วยกันนะครับ โอเคครับ สมาชิกทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ พอร์ตสีฟ้าสบายๆกันทุกวันครับ วันนี้ก็จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ